โอ้ยอันนี้กำลังไฟแช็กอันนี้ไฟแช็กมาแล้ว
คุณอยากเปิดตาหรือยัง อะไรเราไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น
ไฟแช็กมาแล้ว
นะเราจะทำการนั่งยางคุณค่ะตอนนี้
นั่ง
นะเราได้เตรียมเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณอยากเปิดตาหรือยังคุณอยากเปิดตา
Happy birthday อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลย
เหรอ
นะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยอ่ะนะ เอางูออกไปเอางูออกไป เอ้ยอย่างูเข้ามา
โอ้ คุณหน้าใสจังเลยอะ
เออ
ใช้ด็อกเตอร์โทนี่แน่เลย
อ่ะ คุณพร้อมเปิดตาหรือยังอะ
Happy birthday
ไม่เราจะให้คุณปิดไว้1 ชั่วโมง
อ๋อครับ
1 ชั่วโมงเพื่อให้คุณได้พักผ่อนสายตา
พร้อมครับ พร้อมมากครับ
พร้อมมากเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเปิดตาเลยค่ะ Happy
Happy birthday
birthday to you ใครทำ
โอ้เฮ้ย
Happy
Happy birthday to you
birthday to you Happy
Happy birthday Happy
birthday Happy birthday
birthday
Happy
Happy birthday
birthday to Gemini
to you ยายู
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว
โอ้ย
รีบอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้
โอ๊ยโอ๊ยร้อน
ย
อะไร
ไอ้เจมส์
ร้อนได้ไง
มันร้อน เทียนมันร้อนโอ๊ย
จริงเหรอเนี่ย
เออร้อน
โดนโดนโดน
ไม่ Happy birthday แล้วไปแล้ว
เย็นโดน ได้ไง เป่า
แล้วก็วันนี้นะคะเรา
ร้อน